Run, Bobby, look out!
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Monster Index และคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาเจาะลึกเจ้า Spinosaurus ที่ปรากฏตัวในหนังภาคล่าสุด Jurassic World Rebirth กันครับ โดยข้อมูลที่ผมใช้อ้างอิง ก็จะเป็นข้อมูลจากแผนงานวิจัยเบื้องหลังที่มีการเผยแพร่ออกมานะครับ ในเอกสารนี้ได้บอกอะไรกับเราได้อย่างมากมายเลยทีเดียว Spinosaurus รหัส เอช วาย บี พี อาร์ โอ ศูนย์เก้าหนึ่งสาม ข้อมูลงานวิจัย วันที่ สี่ มีนาคม ปี สองพันเจ็ด สัปดาห์ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ของการวิจัย ข้อมูลกายวิภาคและขนาด Spinosaurus มีความสูงจากเท้าถึงกระโดงหลัง เจ็ดจุดแปด เมตร มีความยาว สิบสอง เมตร และมีน้ำหนัก เจ็ดจุดห้า ตัน ผิวหนังมีลักษณะเป็นเกล็ดแบบสัตว์เลื้อยคลาน มีพื้นลำตัวสีน้ำตาลแกมเขียว มีลายสีเหลืองสดบนแผงกระโดง และหาง ในแต่ละตัวจะมีลวดลายที่ไม่ซ้ำกัน ซึ่งมีลักษณะเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวที่พบได้ในสัตว์ปัจจุบัน เช่นเสือโคร่ง หรือฉลามวาฬ Spinosaurus ที่มีอายุมาก จะมีหงอนยกสูง และมีลายสีเหลืองพาดมาถึงด้านบนของหัว ลักษณะปาก มีปากยาว กระดูกพรีแม็กซิลลา หรือส่วนปลายปากโค้ง เหมาะสำหรับการล็อกเหยื่อไม่ให้ดิ้นหลุด ฟันของ Spinosaurus มีลักษณะเรียบทรงกรวย ไม่มีรอยหยัก กระโดงหลัง คือส่วนต่อขยายของกระดูกสันหลัง มีความสูงถึง เจ็ด เมตร ช่วยควบคุมอุณหภูมิร่างกายและทรงตัวในน้ำ ส่วนหางมีแนวกระดูกยกสูงขึ้นมาตลอดความยาว และมีความยืดหยุ่นสูงมาก ทำหน้าที่เสมือนครีบปลา หางอันทรงพลังนี้ช่วยให้ Spinosaurus ว่ายน้ำได้อย่างคล่องแคล่ว และช่วยส่งตัวของมันให้กระโดดขึ้นเหนือน้ำได้อีกด้วย ส่วนขามีกระดูกเชิงกรานและต้นขาที่ค่อนข้างสั้น และมีขนาดเล็กกว่าเทอโรพอดทั่วไป กล้ามเนื้อต้นขามีการปรับตัว และมีผังผืดระหว่างนิ้วเท้า เพื่อเหมาะสำหรับการว่ายน้ำ ผลการวิเคราะห์จีโนมและยีน Spinosaurus มีจีโนมขนาด สามจุดห้า พันล้านคู่เบส ประกอบไปด้วย สามสิบสอง โครโมโซม จากการวิเคราะห์จีโนมมีคุณสมบัติกึ่งน้ำหรือ semi-aquatic และมีการปรับตัวของยีนเมตาบอลิซึมเพื่อการสงวนพลังงาน รวมถึงยีนสำหรับการใช้ออกซิเจนในเลือดอย่างมีประสิทธิภาพ คุณสมบัตินี้ทำให้ Spinosaurus สามารถอยู่ในน้ำเป็นเวลานานได้โดยไม่เหนื่อย นอกจากนี้ยีนที่เกี่ยวข้องกับการรับกลิ่นและการมองเห็นของ Spinosaurus ได้รับการปรับปรุงเพื่อความได้เปรียบในการล่าเหยื่อทั้งในสภาพแวดล้อมบนบกและในน้ำ รายงานการผสมข้ามสายพันธุ์ เอช วาย บี พี อาร์ โอ ศูนย์เก้าหนึ่งสาม InGen ได้ดัดแปลง Spinosaurus ด้วยการเติม ดี เอ็น เอ จากปลากระเบน นกเพนกวินจักรพรรดิ และนากทะเล เพื่อเพิ่มความสามารถในการว่ายน้ำและดำน้ำ รวมถึงมีการดัดแปลงระบบหายใจให้ Spinosaurus สามารถทนต่อแรงดันสูงใต้น้ำ ทำให้พวกมันสามารถใช้ชีวิตได้ในสภาพแวดล้อมที่เป็นทะเล นอกจากนี้ยังมีการรวบรวมความสามารถในการโจมตีของไดโนเสาร์ในตระกูลเทอโรพอดชนิดอื่นๆ นั่นทำให้พวกมันมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวรุนแรง และมีพฤติกรรมที่คาดเดาไม่ได้ อย่างเช่นการนอนพรางตัวบนชายฝั่ง และมีการเปลี่ยนสีโดยลบสีเหลืองออกให้เหมือนก้อนหิน ซึ่งลวดลายสีเหลืองจะปรากฏขึ้นทันทีหลังจากที่ Spinosaurus ตื่นและเคลื่อนไหว รวมถึงยังมีการพัฒนาด้านสติปัญญาด้วยยีนของเวโลซีแรปเตอร์ทำให้พวกมันมีพฤติกรรมรวมฝูงและรวมกลุ่มกันออกล่า พวกมันยังพัฒนาความสัมพันธ์แบบซิมไบโอซิสกับโมซาซอรัสเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการช่วยกันออกล่าเหยื่อ ด้วยรีโมคอนยีนเหล่านี้ทำให้ Spinosaurus ถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่มีแนวโน้มดีสำหรับการวิจัยและประยุกต์ใช้ในอนาคต เนื่องจากคุณลักษณะของจีโนมที่โดดเด่น สรุปผลการวิจัย Spinosaurus รหัส เอช วาย บี พี อาร์ โอ ศูนย์เก้าหนึ่งสาม ถูกปรับแต่งยีนโดยเน้นเรื่องการใช้ชีวิตในน้ำ และมีการเติม ดี เอ็น เอ ของสัตว์ปัจจุบันหลายชนิด นอกจากนี้ยังมีการรวบรวมความสามารถในการโจมตีของไดโนเสาร์ในตระกูลเทอโรพอดชนิดอื่นเข้าไปเพิ่มเติม สาเหตุเหล่านี้ทำให้ Spinosaurus มีพฤติกรรมที่ผิดเพี้ยนไปจากสัตว์ปกติ พวกมันก้าวร้าวและคาดเดาไม่ได้ Spinosaurus เหล่านี้จึงเป็นเพียงตัวทดลองไม่เหมาะสำหรับการนำจัดแสดงในสวน Jurassic World ซึ่งเป็นสาเหตุว่าทำไมจึงไม่มีการนำพวกมันออกไปจากที่นี่ หากคุณชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับสัตว์ประหลาด ไดโนเสาร์ และแฟรนไชส์จูราสสิก อย่าลืมกดติดตามช่อง Monster Index เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวถัดไปนะครับ